คือตอนเนี้ยคือปัญหารถอะนะ
นะครับ
ตั้งแต่ถอยมาเลยใหม่ๆเลยตอนนี้เราเจอปัญหาว่าเวลาเราแซง มันมีเรื่องควันดำอะควันมันไล่ก้นเรามองกระจกหลังเนี่ยควันมันมูยแต่ เวลาวิ่งอะนะ ก็เลยนั่งหาข้อมูลบอกมาเจอที่นี่เขาบอกว่าเออ ควันไม่ดำอัตราเร่งโอเค รอบโอเคอะไรเงี้ย ก็เลยสอบถามเข้ามาแล้วลองเข้ามาทำดู
ที่ผมตรวจเช็คคร่าวๆจะมีคราบเขม่า
อ่า
และก็คราบน้ำมัน
ครับ
อยู่ที่ฝั่งท่อไอดี
อ่า
ท่อร่วมไอดี
ครับ
เยอะมากเลยพี่
อืม
น่าจะมีอาการแบบ อุดตันหรืออาการรั่วซึม
อ่า
ซึ่งว่าก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่า เลขไมล์อยู่ที่ประมาณสัก
83,000
โอ้ 83,000
ครับ
เนี่ยเดี๋ยว พี่ลูกค้าก็จะกลับไปล้างท่อไอดีแล้วก็ตรวจเช็ค
ใช่
ว่ามีรั่วซึมตรงไหนบ้าง
อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่ลองกดดูก็ได้ครับ อันนี้กดขึ้นสะพาน เดี๋ยวพี่ลองเหยียบสุดเลยก็ได้ครับ ว้าว
แต่ควันไม่ดำแล้วเนาะเงียบ หายไปเลย
เมื่อกี้ก็เหมือนแบบ
ดีขึ้น ปกติ
เราขับขึ้นเขากันนะพี่นะ
ใช่ใช่ปกติมันต้องดึงมันต้องดึงมาเกียร์สี่
อ๋อ
S4 เวลาจะขึ้นเนินนะเมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้ใช้เกียร์ D ธรรมดาให้มันไอ้นั่นไปเอง
อ่า
ก่อนนี้มันจะเร่งอะนะแต่นี่มัน smooth ขึ้นเนาะ
เพราะว่ามันมี แรงม้าแรงบิดที่เพิ่มขึ้น
ใช่
การตอบสนองมันก็ เหมือนแบบไวขึ้นนะพี่เกียร์ก็อาจจะเปลี่ยนแบบ
ครับ
กระชับขึ้น
ครับ feeling ของรถมันตอบสนองเร็วขึ้นนะ แล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าเวลาเราจะแซงเนี่ยเรามั่นใจมากขึ้น
คันนี้เราจูนแล้วแรงม้าขึ้นมา 40 แรงม้าจากรถเดิม
ครับ
รถเดิมมาอยู่ 192 แรงม้า อันนี้มาได้หลังปรับจูนแล้วได้มา 232 แรงม้า
อืม ทำให้ขับสนุกมากขึ้น เนี่ยผมว่ามันขับสนุกมากขึ้นนะ
ใช่
พอรถ
กระฉับกระเฉงมากขึ้น
ครับ